โอ้
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
ค่ะ
เหมือนคนป้อน มีสีเหลือง
<laughs>
สี blue red wing
ค่ะ
แล้วก็มีสีขาว albino
<laughs> วุ่นวายเลยตอนนี้
ใช่ไซส์กำลังติดมือเลยครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ
โมโหหิวอยู่
<laughs> โมโหหิว
โมโหหิวอยู่ครับ
<laughs>
กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อ๋อ
มันเป็นช่วงนาทีทองของลูกป้อน sun conure ครับ
อ่า ค่ะมีใครนี่เลี้ยงซันนี่ถือว่านะคะ
ใช่
ได้ราคาเลยนะช่วงนี้ค่ะ
ใช่ ตอนนี้ถ้าใครมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ในมือนี่ถือว่าเหมือนมีทองแท่งอยู่ในบ้านเลยครับ อันนี้เป็นลูก blackhead ครับ blackhead kite ครับ
ค่ะ
blackhead kite ไซส์ขนคุมเริ่มแทะได้แล้ว นี่เป็นพวกตระกูล opaline แดงจัดหลังเกล็ดมังกรนะครับ
สวย
ก็เราต้องพยายามคัดดอกสวยๆมาครับ
ค่ะ
เขาเรียก silver ครับ
ค่ะ
จะมีตัวเป็นตัว silver มีตัวกั๊ก
ค่ะ
แล้วก็มี lutino
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านไอซ์มีนบุรีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ลูกนกแก้ว ringneck ครับ จะเป็นสีเขียว
<laughs> สีเขียว ค่ะ
ยังไงอ้วนๆเลย
<laughs> ค่ะ โอ้
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
ค่ะ
เหมือนคนป้อน
<laughs> เหมือนคนป้อน
นี่ ครับ
อันนี้เป็นนกฟาร์มหรือนกป่าครับพี่ไอ
อันนี้เป็นลูกนกป่าครับ ลูกนกนำเข้าครับ
แต่ก็อ้วนนะ
อ้วนครับ ถ้าป้อนดีๆก็อ้วนได้ครับ อยู่ที่อาหารครับ
ค่ะ
แล้วก็ความใส่ใจนิดนึง
แล้วราคาล่ะคะ
อันนี้ขายหน้าร้านอยู่ตัวละ 1,500 บาทครับ
1,500
ครับผม ถ้าเป็นลูกเพาะที่เกิดในไทยก็ตัวละ
ค่ะแต่ ค่ะ
2,000 2,500 ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกนกแก้ว ringneck ครับ
ค่ะ
ก็จะมีสีเหลือง
<laughs>
สี blue red wing
ค่ะ
ก็มีสีขาว albino
<laughs> วุ่นวายเลยตอนนี้
ใช่ ไซส์กำลังติดมือเลยครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ไม่ห่างจากมือ
สีอะไรครับ สีออกฟ้าฟ้า
อันนี้ blue red wing ครับ หัวขาวหางขาว
Blue Red-wing ค่ะ
แล้วก็อันนี้ albino ขาวตาแดง
ค่ะ
แล้วก็มีสีเหลือง แล้วก็มี green red wing
<laughs> ราคาแต่ละสียังไงคะเนี่ย
สีเหลือง 4,500 ครับ
ค่ะ
สีขาว 5,000 ครับ
ค่ะ
แล้วก็ blue red wing นี่ 6,000 ครับ
ค่ะ สีเขาสวยนะ Blue Red-wing หายากด้วยไหมคะสีนี้
ใช่ ก็ไม่ยากครับตอนนี้
ค่ะ เริ่มมีกันมาแล้วนะคะ
ก็มีเยอะครับ
ค่ะ <laughs> น้องกำลังวุ่นวายเลยค่ะตอนนี้
กำลังพัวพันกับมืออยู่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าของมันเลยใช่ไหมครับ
นี่ครับเข้าฤดูแบบเต็มร้อยแล้วครับ
มาเยอะมากเลยนะตอนนี้
เกินร้อยด้วยปีนี้
ค่ะ
มีเยอะมากครับ
ค่ะ ราคาปีนี้กับปีที่แล้วเป็นไงต่างกันเยอะไหมคะเนี่ย
ก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ครับ
ไม่หนีกันนะ
ก็จะมีราคาดีๆก็จะเป็นพวกสีสูงๆครับ
ค่ะ
ส่วนพวกสีพื้นฐานก็
<laughs>
ราคาปกติครับ
ค่ะ
จะ นี่จะเป็นลูกป้อน green cheek ครับ
ค่ะ
ก็จะมีสี normal มี cinnamon
เยอะมากเลยอ่ะ
แล้วก็ pineapple yellow side
ค่ะ <laughs> แล้วราคาล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
อันนี้จะเป็นสีล่างเนี่ยตัวละ700หมดเลยครับ
ค่ะ
700ทุกสี
ค่ะ
ขนน้อยขนเยอะแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ
ก็มาเลือกเอาได้ครับ
ค่ะ ก็คือราคาอยู่ที่700
ตัวละ700หมดเลย
ค่ะ
กำลังนี่เลยครับกำลังแบบ
<laughs> ค่ะ
โมโหหิวอยู่
<laughs> โมโหหิว
โมโหหิวอยู่ครับ
<laughs>
กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อ๋อ ป้อนกี่มื้อคะเนี่ย
อันนี้ผมจะป้อน4มื้อครับ
4 มื้อ
เพื่อให้เขาอ้วนครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็บำรุงด้วยอาหารไข่ผงเนี่ยครับ
เริ่มมีอาหารไข่แล้วก็ข้าวโพด
ใช่ครับ ข้าวโพดครับ
ให้เขาแทะด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อ้าว ตอนนี้นิ่งกันหมดเลย <laughs>
แล้วนะก็จะเป็นพวก cinnamon กับ pineapple ครับ
ค่ะ
นี่ pineapple หน้าท้องก็จะแดง
ค่ะ
หน้าท้องจะแดง หัวปีกจะแดง
ค่ะ
แล้วก็ซับในก็จะเป็นสีเหลือง นี่ครับ
อันนี้ก็คือ pineapple
ใช่ครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ pineapple
เท่ากันครับ700 บาทครับ
อ๋อ700เหมือนกันเลยค่ะ
ใช่ครับ เราให้ทุกราคาเท่ากันทุกสีเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกป้อน green cheek ครับ
ค่ะ
เป็นพวกสี blue แล้วก็มี pineapple แล้วก็ cinnamon green cheek อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นไซส์ขยับขึ้นมาจากไซส์เมื่อกี้หน่อย จะเป็นไซส์ขนคุม
รู้สึกจะโตกว่าเมื่อกี้นิดนึง
ใช่ครับ จะเป็นไซส์ขนคุม
ค่ะ
ไซส์ขนแตกใบพายเยอะอะไรแบบนี้ครับ
เพราะวันนี้เราเจอ green cheek กันเยอะเลยนะ
เยอะครับ เป็นฤดูของเขาเหมือนกันครับ
ค่ะ ฤดูของเขาเหมือนกันเนาะ ช่วงนี้ก็เลยมีเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ ก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะอยู่
แล้ว ราคาแต่ละสีล่ะคะ
ก็ถ้าเป็นเหมือนเดิมครับ ถ้าเป็น normal หรือว่า green cheek หรือว่า cinnamon เนี่ยก็ตัวละ700เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน blue เนี่ยตัวที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย blue normal นี้ตัวละ
ค่ะ
1,500 บาทครับ
เดี๋ยวขอดูหน้าบูหน่อยนะคะ เนี่ยน้องบูค่ะหนูโชว์หน้าหน่อยลูกค่ะ
ครับ อันนี้เป็น blue
บูเท่าไหร่นะ
1,500 ครับ
1,500
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี
บูมีมาเรื่อยๆไหมอ่ะ
้ blue จะเป็นที่นิยมของคนต่างชาติครับก็
ค่ะ
จะไปทั้งหมดเลยครับ
อ๋อมีการส่งออกด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ลูกค้าออเดอร์มาเยอะไม่อั้นครับ
ค่ะ ว่าสีอื่นๆ
สีอื่นก็ไปได้ครับ เราก็ทยอยส่งลูกค้าไป อันนี้เป็นลูกป้อน cockatiel ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นไซส์ขนคุมแตกใบพายเยอะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสีมี lutino แก้มแดง มี pied normal pied กักมุก
ค่ะ
แล้วก็ pied cinnamon แล้วก็มี เป็นอันนี้เป็น white face
ค่ะ
white face มุก แล้วก็มีขาว albino
ค่ะ อันนี้ก็มีหลายสีเลยนะคะ
มีให้เลือกเยอะอยู่ครับ
ค่ะ แล้วราคาแต่ละสีล่ะคะเนี่ย
ก็ถ้าเป็น pied normal pied cinnamon
ค่ะ
ก็อยู่ที่ตัวละ700 บาทครับ lutino ก็700 บาท
ค่ะ
ถ้าเป็นขาวตาแดงก็ตัวละ900ครับ
ค่ะ ราคาก็อยู่ที่สีด้วยเหมือนกัน
อยู่ที่สีครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสูงมาหน่อยก็จะเป็นแก้มพาสเทลตัวนี้
วันนี้เราได้เจอลูกป้อนแก้มพาสเทล
ใช่ครับ อันนี้แก้ม
ค่ะ
pastel lutino pastel
ค่ะ พาสเทลเขาก็จะออกอะไรเหลือง
pastel จะเป็นแก้มเหลืองครับ
ๆแก้มเหลืองๆนะคะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้1,200ครับ
1,200
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับตัวนี้
นานๆจะเจอทีใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ไม่ค่อยมีมา
ค่ะ
นานๆก็ได้ลูกค้าก็มาส่งให้ครับ
วันนี้ cockatiel ก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เอาขึ้นอีกเยอะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าออกกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะครับ เยอะครับฤดูเขาครับ
ค่ะ cockatiel นี่มีออเดอร์นอกด้วยไหมคะเนี่ย
จะเป็นไซส์โตครับ
จะเป็นไซส์โตมี
ไซส์พ่อแม่พันธุ์มีออเดอร์ครับ
ค่ะ
อันนี้ลูกป้อน sun conure ครับ
ค่ะ
ก็จะรอบนี้จะมีแค่เหลือแค่ตัวเดียว
วันนี้เจอ sun น้อยเนาะ
น้อยครับ เพราะว่าติดออเดอร์กันเกือบหมดอะครับ
ค่ะ มีออเดอร์ส่งด้วยนะคะนี้
ใช่ครับ ส่งนอกครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์ขนคุม อันนี้เหลืองเยอะนะครับ
ค่ะ
อันนี้เหลืองเยอะ แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ก็พอใช้ได้ นี่ครับ เป็นดอกดาวเรืองเลย
<laughs> ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยไซส์นี้
ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ30 วัน ไม่เกิน35 วันครับ
ค่ะ
อ้วนๆแข็งแรง
แล้วราคาล่ะคะ
อันนี้ผมเปิดหน้าร้านอยู่ที่ 3,500 บาทครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกป้อน sun ราคาขยับขึ้นเกือบหมดครับ
ค่ะ เพราะว่ามีออเดอร์ส่งออกกันด้วย
ไข่ ใช่ ไข่ราคาขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ลูกแดงก็ราคาขึ้น พอขนเยอะก็ราคาขึ้น
อ๋อ ค่ะ
พอโตมาสีเริ่มออกก็จะแยกสีแล้ว
ค่ะ
ถ้าเขียวก็ราคาหนึ่งเหลืองก็ราคาหนึ่งเหลืองเยอะ ทั้งตัวก็ราคาหนึ่งลูกพายก็ราคาหนึ่ง
โอ้ งั้นตอนนี้กระแส
เป็นช่วงนาทีทองของลูกป้อน sun conure ครับ
ค่ะ นี่ใครนี่เลี้ยง sun นี่ถือว่านะคะ
ใช่
ได้ราคาเลยนะช่วงนี้ค่ะ
ใช่ ตอนนี้ถ้าใครมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ในมือนี่ถือว่าเหมือนมีทองแท่งอยู่ในบ้านเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ขายได้ตั้งแต่ไข่
ขายได้ตั้งแต่ไข่เลย
ค่ะ
อันนี้เป็นลูก blackhead ครับ blackhead kite ครับ
ค่ะ
blackhead kite ไซส์ขนคุมเริ่มแทะได้แล้ว
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณจะเข้า2 เดือนครับ
ค่ะ จะเข้า2 เดือน ค่ะ <laughs> ไปไหนแล้วลูกมานี่มา
จะเข้า 2 เดือน แล้วก็มีลูกป้อน sun
<laughs> ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
blackhead มีอยู่3 ตัว จะเป็นไซส์เล่นละ
ค่ะ
ไซส์กระโดดหาละ
ค่ะ
มา
ตัวใหญ่นะคะไซส์เนี้ย
ใช้ขนคุม
ค่ะ
จริงๆเราต้องซอยขนปีกแล้วก็ขึ้นคอนยืนละ นี่ครับเนี่ยมันตัวนี้เล่นข้างบนเนี่ย
ค่ะ <laughs> แล้วราคาเขาเป็นยังไงกันบ้างคะเนี่ย
อันนี้ตัวละ12,000ครับ
ค่ะ
12,000พร้อมใบเช็คเพศ
พร้อมใบเช็คเพศแล้วค่ะ แล้วถ้า sun ล่ะคะ
ซันอยู่ที่ตัวละ 2,500 ครับ
Sun เท่าไหร่นะคะ
2,500 ครับ
Sun 2,500เราเช็คเพศหรือยัง sun
อันนี้ยังไม่เช็คเพศครับ
ค่ะ sun ยังไม่ได้เช็คเพศนะคะ
อันนี้เปิดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
กำลังจะออกอย่างเดียวเลย
พร้อมจะบินครับ
ค่ะ
นี้จะเป็นหงส์หยกฮอลแลนด์ครับ เป็นไซส์นกรุ่นแล้วก็นกพร้อมทำ
ค่ะ
ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกอยู่ไม่เยอะมากครับมีน้อยอยู่ช่วงนี้
วันนี้เหลือน้อยนะ
ครับผม
ค่ะแต่มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
ก็มีตลอดครับแต่ว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมาที200-300ตัวตอนนี้เหลือสัก50ตัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีน้อยครับ
แล้วราคาล่ะคะ
อันนี้อยู่หน้าร้านตัวละ100 บาทครับ
ตัวละ100อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยรวมๆกันไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็มีตั้งแต่4 เดือนขึ้นไปครับถ้าเป็นนกจมูกสีเข้มนี่ก็อายุประมาณ
ค่ะ
6-7 เดือนครับ
ค่ะ ก็คือราคาเดียวกันก็คือ100
ใช่ราคาเท่ากันครับ100 บาท
ค่ะ
อันนี้เป็นหงส์หยกสีสูงขึ้นมาจากสีธรรมดาแบบเมื่อกี้นะครับอันนี้จะเป็นพวกสีหวาน
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นสีที่แบบว่าเขาไว้ใช้ประกวดกัน
ค่ะ
ชื่อสายพันธุ์ผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันเยอะ <laughs> อันนี้ขายอยู่ตัวละ400
ค่ะ
บาทครับ
ตัวละ400นะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับสวยมากเลยครับ
ครับก็มีมานิดหน่อยครับ ทดลองเอามาไว้หน้าร้านบ้าง
ค่ะ
อันนี้หงส์หยกอังกฤษครับ
ค่ะ
ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกนิดหน่อย
ค่ะวันนี้เหลือน้อยค่ะ
ใช่มีเหลือน้อยครับ ก็อันนี้ขายอยู่หน้าร้านตัวละ500 บาทครับ
ค่ะ ตัวละ500นะคะแต่เขามีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
ครับผม ก็มีครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปเอาที่บ้านเพื่อนครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆ
มีครับมีครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหงส์หยกซากุระครับ
ค่ะ
เป็นไซส์นกรุ่นนกพร้อมทำ
วันนี้ก็เหลือน้อยเหมือนกัน
มีอยู่ไม่เยอะครับ
ค่ะแล้วปกตินี่คือเขามีเข้ามาตลอดไหมคะ
ช่วงอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ขายหน้าร้านไปเกือบ 20-30 ตัวนะ
ค่ะ
ก็เอามาก็หมดเอามาก็หมดครับ
ค่ะก็มีเข้ามาเรื่อย
เพราะว่า ราคาแบบว่าจับต้องได้ลูกค้าก็สามารถเล่นกันได้ครับ
ๆค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ผมขายหน้าร้านตัวละ600ครับ
ตัวละ600 นะคะก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
ครับผม มีหมุนเวียนมาตลอดครับ
ค่ะ
ก็เราต้องพยายามคัดดอกสวยๆมาครับ
ค่ะ
ดอกเต็มๆดอกใหญ่ๆอันนี้ระเบิด แบบมีขอบตาครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีธรรมดาเป็นนกโตอายุประมาณ 6-7 เดือนขึ้นไป
ค่ะ ราคาล่ะคะ
นี่เราขายอยู่ตัวละ250ครับ
ตัวละ250นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็มีให้ลูกค้าเลือกตัวผู้ตัวเมียก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลย
ค่ะ
อันนี้ก็ระเบิดเหมือนกันครับ
ค่ะ
ระเบิดแบบมีขอบตา พวกม่วงพวกอะไรเงี้ยครับ
ราคายังไงคะถ้าสีนี้
250เหมือนกันครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือ250
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ระเบิดครับแบบมีขอบตาอันนี้สี black mask
ค่ะ
อันนี้เป็นนกโต วัยใกล้จะผสมพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ
นี่ขายตัว500ครับ
ตัวละ500
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้เหมือนเหลือน้อยเลยนะ
มีน้อยครับ
ค่ะ
สีนี้มัน หายากเพราะว่าลูกค้าต่างประเทศชอบ
ค่ะ อ๋อ มีออเดอร์อีกเหมือนกัน
มีออเดอร์ครับมีลูก
เราก็เลยได้มาน้อยอีกนะคะนี้
ครับมีกลุ่มลูกค้าเวียดนามอะไรเงี้ยครับเขาชอบ
ค่ะ แต่ว่าก็มีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน
มีครับมีตลอดครับ
ค่ะ
อันนี้เลิฟเบิร์ดแบบไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ สวยอ่ะ
ใช่อันนี้เป็นสีหวานครับ
ค่ะ ยังไงเนี่ยสองตัวเขาเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือว่า
อันนี้คู่กันคู่เมียครับ
คู่กัน
ใช่ครับ
สีอะไรคะเนี่ย
อันนี้เขาเรียก pied ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันจะเป็น
ค่ะ สีสวยมากเลยอ่ะ
Pied เขาเรียก pied คล้ายๆ pied dominant นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะ pied น้อยไปหน่อย
ค่ะ แล้วราคาล่ะคะ
อันนี้เปิดหน้าร้านไว้ที่ คู่นี้เปิดไว้1,500ครับ
คู่ละ1,500
ใช่ครับ
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ต่อได้ครับต่อได้
ค่ะ
อันนี้เลิฟเบิร์ด ไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นนกสีล่างๆสีธรรมดาครับ
ค่ะ
นี่ขายหน้าร้านอยู่ตัวละ400 บาทครับ
ตัวละ400นะคะไม่มีขอบตานะ
ครับผม ไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น forpus ครับ
ค่ะ
เป็นพวกตระกูล pied แล้วก็มี pastel dilute อะไรเงี้ยครับมี albino อันนี้จะเป็นนกตัวผู้เกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
สีหวานๆสีสวย
ราคาล่ะคะ
ๆอันนี้สีนี้ขายอยู่ตัวละ600 บาทครับ
ตัวละ600
ครับ
นกโตพร้อมทำไหมคะ
นกโตพร้อมทำครับ
ค่ะ
นกอายุประมาณ6-7 เดือนขึ้นไปละ อันนี้ซูกาซีน splendid ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพวกตระกูล opaline แดงจัดหลังเกล็ดมังกรนะฮะ
สวย อันนี้เขามีสองตัวนี่คือยังไงคู่กัน
ใช่ ตัวแดงนี่ตัวผู้ตัวเขียวนี่ตัวเมียครับ
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้คือตัวเมีย
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ตัวเมียดู alert กว่าครับ
ตัวเมียก็สวยนะหน้าท้องแดงแป๊ดเลย
<laughs> ค่ะ
อ๋อนะครับโชว์แล้วครับ
เนี่ยครับ
อ๋อ
นะครับ
ปกติตัวผู้สีสันเขาจะสวยกว่านะ
ตัวผู้สีมันจะสวยทั้งตัวครับส่วนตัวเมียสีมันจะจืดๆทางด้านหลังหน่อยแต่ว่าหน้าท้องก็ยังมีความเป็น
ค่ะ อ่า
opaline อยู่
ค่ะ อันนี้เขาเป็นนกร้องไหมคะ
ร้องแต่ไม่ดังครับ
ค่ะ
แต่ว่า
แต่ก็จะเน้นไปที่สีสันสวยงาม
ใช่สีสันสวยงาม
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
คู่นี้ผมได้มาน่าจะเป็นนกรุ่นนะครับ
ค่ะ
อายุน่าจะอยู่ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ
เป็นคู่กันนะคะอันนี้แล้ว
คู่กันครับผมจับคู่มาให้
ราคาคู่ละเท่าไหร่คะนี้
อันนี้เปิดหน้าร้านอยู่ที่ 10,000 บาทครับ
ค่ะ 10,000 บาทแต่ว่าราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ครับผม ต่อได้ครับต่อได้ครับ
ค่ะ ทางร้านก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ส่งได้ทั่วประเทศครับเหนือจดใต้ครับ
ค่ะ ค่ะ
รถตู้รถไฟรถทัวร์ ได้หมดครับ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามกันก่อนได้
ก็ ติดต่อทางไลน์ได้โทรถามได้ครับ
ค่ะ
ก็ค่าจัดส่งก็เริ่มต้นที่300 บาท
ค่ะ
ส่วนภาคใต้ก็สตาร์ทที่700 บาทครับ
ราคาแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ก็อาจจะต่างกัน
ไม่เท่ากันอยู่ที่ว่ารถ
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดไกลหรือใกล้อะไรแบบนี้ครับมันก็แล้วแต่ระยะทางด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นนกฟินช์7สีครับ เป็นนกโตผัดขนแล้วเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีทั้งเขียวทั้งเหลืองนะครับ สวยๆเลยมีให้เลือกเยอะอยู่
ราคาล่ะคะ
อันนี้ถ้าแยกก็ตัวละ400 บาทแต่ถ้าเป็นคู่ได้คู่ละ750ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นคู่ก็ยังลดได้นิดหน่อย
ได้ครับแต่ถ้าเอาเขียวคู่เขียวก็ได้700ครับถ้าเขียวคู่เหลืองก็ได้750ครับ
ค่ะ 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 สีเหลืองจะราคาแพงกว่านิดนึง
ใช่แต่ถ้าลูกค้าเอาเป็นคู่ผมก็คิดราคาลดลงมาให้ได้ครับ
ค่ะ
อันนี้นกฟินช์7สีครับ
ค่ะ <laughs>
ตรงนี้จะมีสีเหลืองเยอะหน่อย
ค่ะ
มีเหลืองมีไดลูด
<laughs> ตื่นกันใหญ่เลยตอนนี้
ฟิตครับฟิตบิน
<laughs> แล้วถ้าสีนี้กรงนี้ราคายังไงคะ
ราคาเท่ากันครับก็ถ้าเขียวคู่เขียวก็คู่ละ 700ถ้าเขียวคู่เหลืองก็750 ถ้าแยกก็ตัวละ400
ค่ะ ค่ะ
บาทครับ เลือกได้นะอยากได้สีไหน
มี ค่ะ
หน้าแดงหน้าดำหน้าส้ม
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลย
เขาก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มีครับมีตอนนี้มีเยอะครับยังไม่ได้เรียกเข้ามาอีกเป็นร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ cockatiel นกโต
ค่ะ
สี cock หน้า white face ครับ
ค่ะ นกอัวอ้วนๆโตๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ครับเป็นนกไซส์อายุประมาณ 8-9 เดือน 10 เดือนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ราคายังไงนะคะ
อันนี้ราคาพิเศษครับตัวละ700 บาทครับ
ตัวละ700
ครับ
เลือกได้เลยนะอยากได้เพศผู้เพศเมีย
สั่งได้ครับก็จะเดี๋ยวเราจะจับเพศให้ครับ
ค่ะ ค่ะก็คือการ จับตะเกียบ
เชฟ ตะเกียบครับ
ค่ะ
เราดูพฤติกรรมภายนอกก่อนก็ได้ครับถ้าตัวผู้เนี่ยอย่างตัวซ้ายเนี่ยจะเริ่มร้องเพลงละ
อ่า ผิวปากร้องเพลงค่ะนั่นน่ะเริ่มละเริ่มละ
ใช่เนี่ยครับเนี่ยครับ
<laughs> โชว์เลย
เนี่ยครับ โชว์หน้ากล้องเลย
<laughs>
นานๆออกกล้องอ่ะ
ค่ะ <laughs> ไม่สนใจใครเลย
ครับ อย่างตัวขวาเนี่ยตัวเมีย
ค่ะ
ก็จะนั่งเงียบ
อันนี้เราก็สังเกตพฤติกรรมเขาได้
ๆใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าตัวเมียถามว่าร้องไหมก็ร้องนะแต่ร้องแบบวิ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 บไม่เป็นเพลง
ค่ะ ค่ะแต่ว่าตัวผู้จะร้องเยอะกว่า
ร้องเป็นเพลงเลย
ค่ะ
เนี่ยครับ บางตัวคึกๆก็เดินกลางปีกร้องเพลงเลย
<laughs>
เป็นการแสดงไงครับพี่
ใช่ก็คือเหมือนเขาจี
โชว์สาวเหรอ
บสาวครับ
อ๋อกลางปีกเลย
ใช่
ค่ะ <laughs> เท่มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ cockatiel ครับเป็น pied normal pied cinnamon
ค่ะ
อันนี้เป็นนกโตอายุประมาณ 8-9 เดือนขึ้นไปแล้ว ก็อ้วนๆเลย อันนี้เราขายหน้าร้านตัวละ800 บาทครับ
ตัวละ800
ครับ
ค่ะ cockatiel นกโตก็มีเยอะเหมือนกันนะวันนี้
ก็มีเยอะครับ
ค่ะ
ก็มีหลายแบบมีหลายสีอยู่
เมื่อกี้เราดูลูกป้อนแล้วก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ลูกป้อนก็เยอะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มของพวก เขาเรียก silver ครับ
ค่ะ
จะมีตัวเป็นตัว silver มีตัว กั๊ก
ค่ะ
แล้วก็มี lutino มี albino
Silver มันเป็นยังไงครับพี่
silver ตัวมันจะออกเทาอ่อนๆครับ
เทาอ่อน
เนี่ยครับเทามันจะอมเทาอ่อนๆครับบางตัวจะปากดำขาดำเลย
อ่า ค่ะ
อันนี้จะเป็นกลุ่มของพวกนกสีสูงแต่ว่าก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ แล้วราคาล่ะคะ
อ๋อ อันนี้ถ้าเป็นชุดของพวก silver เนี่ยผมขายอยู่ตัวละ 1,500 บาท
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็น albino ขาวตาแดงเนี่ยอย่างตัวนี้ตัวเมีย
ค่ะ
อันนี้ผมขายหน้าร้านอยู่ตัวละ 1,300 ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวเมีย
ตัวเมียตัวผู้ราคาต่างกันไหมครับพี่ไอ
ก็ผมขายส่วนใหญ่จะขายราคาตามสีนะส่วนตัวผู้ตัวเมียก็แล้วแต่ลูกค้าให้ลูกค้าเลือกเอา
ค่ะ ค่ะแต่ก็จะเน้นไปที่สีมากกว่า
ใช่เราพุ่งไปที่สีมากกว่าเพราะ
ค่ะ ค่ะ
เราคัดสีสวยๆมาให้ลูกค้า ตัวอ้วนๆใหญ่ๆอย่างตัวนี้อย่างตัวนี้จะเป็นกั๊ก
ค่ะ
นี่จะเป็นกั๊กเลยกั๊กวี
ค่ะ
ซ้ายขวา
แล้วกั๊กล่ะคะเท่าไหร่นะคะ
1,500ครับ
1,500
ใช่
พอๆกับ silver
ราคาเท่ากันครับ
ค่ะ
แต่นี่คือกั๊กที่สมบูรณ์แบบมันจะเสมอเท่ากัน
ค่ะ
ซ้ายขวาเท่ากัน
อ๋อเราก็ดูที่ความสวยของเขาตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
บางตัวเป็นกั๊กอาจจะไม่สวย
ไม่สวยซ้ายใหญ่กว่าเล็กเล็กขวาเล็กกว่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมันเสมอกันเลยเท่ากัน
อ่า ค่ะ
เราก็คัดมาให้ลูกค้าเลือกเป็นตัวเลือกแบบลูกบางคนอยากเลี้ยงน้อยๆแต่เอาสวยๆเลยก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นพวก white face ครับ white face แบบไม่มีแก้ม
ค่ะ
อันนี้เป็นนกโตครับ นกโตจับคู่ไว้
อันนี้ไม่มีแก้มทั้งคู่เลยไหมคะ
ไม่มีแก้มทั้งคู่ครับ
ค่ะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
มันจะเป็น pied กั๊ก คู่เมียครับ
ค่ะ
เราก็ลองแปะคู่ไว้ก่อนครับเผื่อลูกค้าชอบแบบนี้ก็ยกคู่ได้เลย
เป็นพายกั๊กตัวหนึ่งด้วยเหรอคะ
พายกั๊กตัวหนึ่งแล้วก็พายหยดน้ำตัวหนึ่งครับ
อ๋อมีหยดน้ำเหรอมองไม่เห็นเลยอ่ะ
หยดน้ำที่แต่ว่ามันจะเป็นที่หัวปีกนิดนึง
ค่ะ
ใช่ครับเนี่ยกำลังวิ่งอยู่ครับ
อ๋อ
ใช่
ค่ะมองไม่เห็นเลยอันนี้เขาอยู่สูงด้วย
ใช่
ค่ะ
อันนี้เราเข้าคู่กันไว้ครับคู่เมีย
ค่ะ
ก็อันนี้คู่นี้เปิดมาที่ 2,500 บาทครับ
2,500
ครับผม
ค่ะแต่ก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะ
ก็ลดได้นิดหน่อยครับเพราะว่าเราคัดนกสวยมาให้แล้วราคาก็ไม่แพงมาก
ค่ะ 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 อันนี้นี่ถ้าเขามีหยดน้ำอยู่นิดนึงนี่ก็ต้องรอลุ้นกันใช่ไหมว่าลูกเขาอาจจะมีไหม
รอดูรุ่นลูกครับแต่ก็น่าจะสวยอยู่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ pied normal ครับเป็นแบบไม่มีแก้มนะครับ
ค่ะ <laughs> ตื่นหลบอย่างเดียวเลย
ใช่ อันนี้คู่นี้ตัวเมียทั้งคู่ครับ
ค่ะ
เป็นนกโตแล้วอายุประมาณ10 เดือนถึง1 ปีครับ
แล้วราคาล่ะคะ
อันนี้ผมเปิดหน้าร้านตัวละ 1,200 ครับ
ค่ะเป็นเพศเมียทั้งคู่
เพศเมียทั้งคู่ครับ
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้บ้าง
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ถ้าบอกว่ามาจากทางช่องก็เดี๋ยวผมลดให้ครับ
ค่ะ ร้านเปิดวันอะไรบ้างคะเนี่ย
เปิดหลักๆคือวันศุกร์ครับ
ค่ะ
ศุกร์ก็เปิดช่วงหลังเที่ยงไปแล้วครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เที่ยงถึง6 โมงเย็นครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าครับ
ค่ะ
ถึงประมาณ6 โมงครับ
เน้นหลักๆก็คือเสาร์อาทิตย์อะนะ
เสาร์อาทิตย์เป็นหลักครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าใครจะมาวันธรรมดาวันศุกร์ก็เป็นช่วงหลังเที่ยง
เพราะว่าวัน ใช่ครับวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันพุธผมจะวิ่งส่งของต่างจังหวัดให้ลูกค้าครับ
ค่ะ ค่ะ
นกแก้วคิมสันครับไซส์พ่อแม่พันธุ์ครับ
ค่ะ ขอไปอยู่มืดๆนิดนึงนะ
อายุ ประมาณ2 ปีครึ่งครับ
ค่ะ เข้าคู่กันเหรอคะ
เป็นคู่นกพ่อแม่พันธุ์เลยครับ
อ๋อ
เป็นนกพ่อแม่พันธุ์เลย
<laughs>
เพิ่ง ออกมาจากบ้านเมื่อเช้าครับ
อ๋อ ยังตื่นๆนิดนึงด้วยนะ
ใช่ยังตื่นคนตื่นกรงอยู่ครับ
ค่ะ
เคยอยู่แต่กรงใหญ่
แล้วราคาล่ะคะ
อันนี้คู่นี้พ่อแม่พันธุ์ผมเปิดไว้ที่ 7,000 บาทครับ
ค่ะ คู่ละ 7,000
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ต่อรองได้ครับ
ค่ะ
วันนี้นกมีผลงานแล้ว
ค่ะ ให้ลูกเยอะไหมคะ
คอกหนึ่งก็ไข่ประมาณ 5-6 ใบตัวก็ได้ประมาณสัก
ค่ะ
3-4 ใบก็แล้วแต่รอบเชื้อครับ
ค่ะ
อยู่ที่เราอัดอาหารอัดวิตามินด้วย
เขาจะมีลูกกันทั้งปีไหมคะเนี่ย
คริมสันก็เหมือน green cheek ครับมีทั้งปี
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีหยุดช่วงหนึ่งไป3 เดือนก็ไปผัดขนครับ
ค่ะ
อันนี้นกแก้ว ringneck ครับ
ค่ะ
เป็นสีเหลืองลูติโน่นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวเมียนกอายุประมาณ3 ปีครับ
อ๋อ 3 ปีแล้ว
ใช่
ค่ะ
มีเคยไข่แล้วเคยเลี้ยงลูกแล้ว
ค่ะ
ครับ
คู่เขาไม่มีเหรอคะ
ลูกค้าขอแบ่งตัวผู้ไป
อ๋อ ก็เลยเหลือแต่ตัวเมีย
ก็เลยเหลือตัวเมียครับ
ค่ะ อันนี้ก็เคยให้ไข่แล้วให้ลูกแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ ราคาล่ะคะ
อันนี้ผมเปิดที่หน้าร้านตัวละ 7,000 บาทครับ
ค่ะ
มี2 ตัวนะครับ
ค่ะ
มี2 ตัวให้เลือก
ตัวนึงไม่รู้ว่านิ่งหรือยังนะคะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ยอมให้ถ่ายเลยค่ะ
ตัวใช่
ตัวถัดไปอะค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียสังเกตยังไงครับ
ตัวผู้จะมีวงแหวนที่คอครับแต่ว่าวงแหวนจะขึ้นเนี่ยตอนอายุ2 ปี จะเป็นวงแหวนสีแดงนะครับ ถ้าตัวเมียจะไม่มีวงแหวน
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย